สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ วันนี้เราพามาลองเล่นเกม PC ใหม่นะกับเกม Republic of Pirates นะครับ ก็สำหรับเกมนี้นะ วางขายใน Steam เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อวานนี้นะ แล้วก็มี demo ให้โหลดมาลองเล่นได้นะครับ เกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมเกี่ยวกับโจรสลัดนะ เราสามารถสร้างเมืองนะครับ สร้างเกาะโจรสลัด แล้วก็ออกตะลุยไปพร้อมกับลูกเรือของเราได้นะ ไป เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะครับ พอเข้าเกมมาแล้วนะครับ นี่มันก็จะสามารถเลือกระดับความยากของเกมได้นะครับ เกมเนี่ยมันจะเริ่มต้นที่เกาะด้านล่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็น่าจะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เข้าไปดูตัวเกมกันเลยนะครับ
Greed.
นี่มี เรื่อง ราวด้วยนะ
It tears us all down eventually.
เสียงภาคภาษาอังกฤษแล้วก็คำอธิบายภาษาอังกฤษ
Heck,
นะแต่ว่าเราสามารถกดข้ามเนื้อเรื่องได้นะครับ
that's what this is all.
อ่า ตอนนี้เราก็เป็นเรือ ประมงเล็กๆอยู่ตรงนี้นะ
This is the archipelago, all right, but it's far too dangerous to continue out in the open.
ครับ อ่านี่คือตัวของ เราใช่ไหม จอห์นอาร์ตลีย์นะ ครับ
Let's stick to the shallows.
อ่า ลักษณะตัวเกมจะเป็นมุมมองจาก top view ข้างบนนะครับ นี่เราสามารถบังคับเรือของเรา แล้วก็ไปตามจุดต่างๆได้นะ สามารถเก็บพวกทรัพยากรต่างๆได้นะ แล้วเดี๋ยวก็ไปสร้างเกาะของเรากันนะครับ ตอนแรกให้เก็บอะไรเนี่ย debris debris น่าจะเป็นพวกแบบของที่ลอยน้ำอยู่ป่ะ ถังลอยน้ำปั๊บ เก็บมาแล้วหนึ่งอ่านี่ไง เดี๋ยวต้องไปเก็บตรงนู้นอีกอันหนึ่งเอ้ย ตรงนี้มีไม้ด้วยอ่ะ เอ๊ะ ตรงนั้นมีอะไร น่าจะเป็นจุดที่ให้เราไปสำรวจใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวขอเก็บไม้ก่อนนะครับ โอ้ ได้ทองแล้วก็ได้ไม้ด้วย ถังน้ำตรงนี้ต่อ ด้านล่างนี่ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเค ทีนี้ก็ไปที่จุดตรงนี้นะ ออกสำรวจหน้าน้ำไปเรื่อยๆนะครับ เอ๊ะ เฮ้ย มีเรือโจรสลัดเข้ามาจะโจมตีเรา โอ้โห หักเลี้ยวหนี หักเลี้ยวไม่กลัวชนโขดหินเลยวะแย่แล้วโดนไล่มา เราเป็นแค่เรือประมงด้วย นี่ หักเลี้ยวแบบเฉียดฉิว อ้าว เรือโจรสลัด พุ่งชนโขดหินจมไปซะเอง โอเค ตอนนี้เราก็มาถึง
That was a close call.
เกาะนะครับ
The archipelago's in chaos after the collapse of the Republic. We'd better hunker down on Galley Island for now. Come up with a plan. Let's start with a dock to house our supplies.
อ่ะตรงนี้ก็คือเกาะกาเล่ไอซ์แลนด์นะครับ นี่ ตอนนี้เราก็จะได้สร้างเกี่ยวกับพื้นที่เกาะของเราแล้วนะครับ ก็ไปที่ไอ้ตัวเนี้ย โหมด Construction มานะ In Infrastructure นะครับ คือเกมนี้มันจะเป็นแนวแบบออกผจญภัยผสมกับแนว ผจญภัยแล้วก็สร้างเมืองนะปนๆกันนะครับโอเค มาสร้างไอ้นี่ก่อน dock ท่าเรือท่าเรือ เดี๋ยวก่อนท่าเรือเราควรจะวางตรงนี้อ๋อต้องเขาบังคับวางตรงนี้ตรงกลางเลย อ่ะวางไป
If we want to take the fight to our old
เสร็จปุ๊บนะครับก็ให้สร้าง เหมือนเป็นกระท่อมใช่ไหม กระท่อมห้าหลังโอเค เอ้ยแต่ก่อนสร้างกระท่อมควรจะสร้างเส้นทางก่อนไหมถนน ถนนตัดเข้าไปแบบนี้เออโอ้ป่านี่มันแบบรื้อให้เราอัตโนมัติเลยนะเนี่ย เอาเอาเท่านี้ก่อนเออ โอ้เป็นเส้นทางยาวเลยว่ะ <laughs> โอเค มาสร้างกระท่อมกันดีกว่า กระท่อมมันต้องกดหมุนให้มันแบบมุมมองมัน นิดหนึ่ง เอ่อทางไหนคือทางไหนคือทางหน้าบ้านหลังบ้านเนี่ย <laughs> เดี๋ยวทางไหนหน้าบ้านหลังบ้านอันนี้น่าจะหน้าบ้านใช่ไหม เอาแบบหลบเข้ามาตรงนี้นิดนึงถ้าอยู่ริมทะเลไปมันจะเป็นแบบ วิวชายหาดเกินไป <laughs> อ่าตรงนี้แล้วกันนี่ เว้นที่ไว้นิดนึงแล้วกันเผื่อแบบ เขาเรียกอะไรนะเพื่อความสวยงามอาจจะได้ให้มีคนเดินตรงกลางได้ อ่า มาด้านนี้บ้างด้านนี้บ้าง หมุนหมุนหมุน เออให้มันแบบเจอหน้ากันหน่อยนึง บ้านอยู่ตรงข้ามกันเราต้องตั้งห้าหลังเนอะ เอออีกหลังนึงนี่เราสร้างทางไหนดีเนี่ยหูเกาะเรากว้างใหญ่มากเลย เอาด้านนี้แหละ หมุนหมุนหมุนนิดนึง เอ๊ะถูกมุมหรือเปล่า มันดูแปลกๆทำไมมันไม่เหมือนกัน หรือหรือเราจะหมุนผิด ไอ้หลังนี้เหมือนเราจะหมุนผิดหรือเปล่า หรือว่ามันสุ่มๆเออช่างมันเถอะ <laughs> แล้วว่าเราหมุนถูกแล้วนะ โอเคตรงนี้เขาต้องการถนนนะครับ ถนนไปไม่ถึงนี่มันจะขึ้นสัญลักษณ์ถนน โอเคเราสร้างถนนดินก่อน เออสร้างเรียบร้อยแล้ว เสร็จปุ๊บเขาบอกว่าให้เราสร้างไอ้นี่ marketplace ก็คือตลาดนะ โอเคตลาดใช่ไหม ตลาดนี้เราควรจะแบบ ออกมาทางนี้หรือว่าจะเอาตลาดไว้ข้างหน้าเลยดี ตลาดริมทะเลมันก็ดูเข้าท่านะ เหมือนแบบตลาด ริมเล แถบจอมเทียนอะไรเงี้ย <laughs> โอเค เดี๋ยวนะสร้างตลาดเราต้องไปที่ไหน Amenity นี่มา เออนี่ไง Marketplace โอ้โห อย่างนี้มันจะดูโจ่งแจ้งกันไปหรือเปล่า แบบว่า ใครก็เดินมาหยิบได้เลยเหรอ แต่มันก็เข้าท่านะตลาดริมทะเล แอบหลังนี้ละกันแอบหลัง dock เออมันจะได้แบบหลบๆนิดนึง ไม่รู้เราวางนี้แหละ <laughs> อาจจะไม่สวยงามเพราะว่าไม่ค่อยได้ถนัดแนวนี้เท่าไหร่นะ โอเคตอนนี้ตลาดตั้งขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อันนี้พวกแบบบ้านชาวบ้านใช่ไหม โอ้เหมือนเขาทำเกี่ยวกับเรื่องการประมงหรือเปล่าอ๋อยังตรงนี้เราต้องหา หาคนมาลงนะ โอเค มาไปสำรวจกันต่อนะครับกลับไปที่เรือของเราดีกว่า ต้องไปสำรวจไอ้ตรงเรือแตกนะ หาก่อนนะเรือแตกอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่นู่นเลยอ๋อไอเรือโจรสลัดที่มัน จะมาสอยเราแต่ว่า ล่มไปเองนะ นี่ตรงนี้มีถังมาเก็บถังก่อน เรือเรามาถึงยังเนี่ย มาแล้วถึงแล้วนี่ได้เงินมาหนึ่งร้อยห้าสิบ ไม้อีกห้านะครับ หลักๆแล้วเงินของเราเนี่ยมันน่าจะมาจากการที่นอกจากการค้าขายแล้วเนี่ยก็จะมีไอ้นี่นะ การที่เราส่งเรือโจรสลัดของเราไปเก็บของนะครับ แล้วก็น่าจะมีการสู้รบ ด้วย แต่ว่าตอนนี้เรือเรามันเป็นเรือกระจอกงอกง่อยเหลือเกิน <laughs> เรือใบ นี่โอ้โหได้หมื่นสองอ่ะ มาโตมาคือ น่าจะเป็นการเกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้างเรือเรานี่เอาทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนเลยกัน เขาบอกให้กดแท็บเพื่อ demolish เหรอคือทำลายทิ้งอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อนี่ไงสามารถ demolish ได้โอเคอันนี้เป็นอัปเกรด อันนี้ทำถนน downgrade default repair โอเค แล้วก็กด R เพื่อ rotate building นะครับเอาไอ้บ้านหลังเมื่อกี้ที่รู้สึกแปลกๆ เราไม่แน่ใจ อ๋อมันน่าจะเฉพาะของที่สร้างใหม่ใช่ไหม โอเค ถ้างั้นอ๋อเขาเราสร้างนี้ด้วย decoration build นะครับ decoration build นี่น่าจะเป็นอันนี้อ่า คืออะไร อ๋อเป็นรูปปั้นรูปปั้นเทพธิดา ต้องหันหน้าเข้าหาทะเล นี่ ประทานพรให้ทุกคน <laughs> เอาตรงไหนดีอ่ะ ก่อนถึงตลาดหรือว่าทางนี้ดีเอาเอาตรงนี้ดีกว่า ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย แต่ไม่เป็นไรเราเน้นใช้งาน
Salvaging materials from wrecks is good.
อ๋อต่อไปต้องทำ อ่าที่ตัดไม้นะครับ wood cutter แล้วก็ sawmill นี่เป็นพวกแบบเก็บของแน่เลย มันจะเป็น construction ใช่ไหมนี่ไงตัดไม้อ๋อเดี๋ยวนะ อ๋อนี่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  wood cutter นะครับ โอ้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย wood cutter เนี่ย โรงตัดไม้ควรจะไปอยู่ข้างหลัง ไกลๆตรงนู้น เอาเอาแถวๆนี้แล้วกัน ใกล้ๆบ้านชาวเมืองเลยว่ะ หนวกหูหน่อยแล้วกันนะทนทนเอาหน่อย โอ้อ๋อมันต้องตัดแบบเป็นพื้นที่นี่ด้วยเหรอ แย่ละ เหมือนมันต้องการพื้นที่แบบป่ารอบๆด้วยนะครับ แล้วเรามาวางซะกลางบ้านชาวเมือง <laughs> ไม่เป็นไรมันลื้อได้มันลื้อได้ แล้วก็ sawmill นะครับ sawmill นี่ เอ่อควรจะวางใกล้ๆกันนะ ไม่รู้เราวางไปก่อน <laughs> นี่ก็วางไปเรื่อย
Should set a couple of the lads.
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำทำดินก่อนทำดินก่อนถนนดิน อ่ะถึงกันถึงกัน เฮ้ยโหถ้าเราสร้างตรงนู้นต่อป่ามันจะหายไง ค่อยๆกระยิบไปแล้วกันอ่ะ โหตรงนี้ป่ามันหายแล้ว เอาถนนแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ <laughs> ถนนแหวงแวง โอ้แล้วก็ต้องสร้างอย่างอื่นอีกเยอะแยะเลยนะครับมี depot เพิ่มขึ้นมาแล้วนี่เป็น hut hut มีอยู่แล้วนี่นะ depot นี่คืออะไร โอ้ เป็นเหมือน product นะ โอ้สร้างสินค้าเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันโจรสลัดหรือแบบเมืองแห่งการค้าเนี่ย มีเครื่องอะไรเนี่ยอัตโนมัติด้วย <laughs> ไม่รู้ว่าสร้างไป ก่อน
The more we provide for our work.
มา เริ่มกลายเป็นเมืองอุตสาหกรรมมาแล้ว แล้วก็ไปดูที่กระท่อมนะครับของคนงาน โอ้ถือว่ามีผู้คนเพิ่มขึ้นนะ ทางขวานี้นะครับก็จะเป็น quest ที่เราจะต้องทำเนอะแล้วก็ข้างบนเนี่ยจะเป็นความต้องการต่างๆนะครับนี่ นะเราก็ต้องมาแก้ไขสิ่งต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้เขาบอกให้เราไปทำเกี่ยวกับ worker ให้เพิ่มเกี่ยวกับ fish fishing wharf เหรอ มันคืออ๋อที่ตกปลา อ๋อคือเราต้องการปลาเราก็เลยต้องมาแบบตกปลาใช่ไหม โอเคตกปลานี่คือ อ๋อมันมีทางไอทางเดินสองทางเนอะ โอเคงั้นเอาวางตรงใกล้ๆ เทพธิดา เทพธิดาปาจิงโกะของเรานี่
We spotted some floating barrels.
<laughs> โอเค มารู้สึกว่า ไม่แน่ใจว่าเราต้องสร้างถนนให้ด้วยหรือเปล่านะ ตรงนี้นิดหนึ่งใช่ไหม สร้างมาก่อนละกัน ไม่รู้ว่าใช้หรือเปล่า แต่สร้างมาแล้ว เออ จะได้สะดวกสะดวกนิดนึง อ่ะ หลังจากที่เรา ทำเรื่องเมืองเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราจะต้องจับปลาด้วยป่ะ fish อืม ตรงนี้เดี๋ยวเราปล่อยให้มันทำงานกันไปก่อนละกันนะครับ เราไปที่นี่ดีกว่า เรื่องการสำรวจนะครับ นี่ไปเก็บพวกขุมทรัพย์ที่อยู่ในทะเล นะ ไปที่เรือของเราก่อน เออเรือเรานี่อยู่ตรงไหนเนี่ย <laughs> เราเรือเราไปจอดไว้ไหนแล้ว นี่กลับมาที่เรือของเรานะครับ ก็ต้องมา เก็บไอ้นี่นะ พวกทรัพยากรนะครับ มันจะเป็น
Well, the barrels were empty.
คล้ายๆสมบัตินะครับ เออ แล้วก็พวกทรัพยากรต่างๆนะครับ นอกจากนี้เนี่ย เราจะได้สู้กับพวกโจรสลัดพวกอะไรอีกเยอะแยะเลยนะครับ
She's a tough old gal, can hold her own in a naval battle or a tavern brawl just the same.
ตอนนี้นะครับ มี โจรสลัด นะ แมรี่ แมรี่คอนเนอร์นะ
The men all look up to her.
ครับ เหมือนจะแวะมาที่
She was once at Jack's right hand.
ท่าเรือของเรานะครับ เราควรจะ
He must have done something really stupid to piss her.
รับเขาดีไหม รับดูแล้ว กัน
John, is that you? Thank.
ดิว โอ้ เป็นเรือโจรสลัดอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยเท่ว่ะ เฮ้ยเราควรจะ ให้เขามา repair ก่อนมา นี่ไง เราต้อง repair เรือของแมรี่นะครับ นี่ซ่อมแซมให้เรียบร้อย
Captain, the men
ตอนนี้เราน่าจะ ออกรบได้แล้ว โอ้ สามารถใช้ map แบบนี้ได้แล้วด้วย ก็ว่าอยู่ทำไมมันตอนแรกมันไม่ได้ ลำนี้ก็มาก่อน เอ้ยเดี๋ยว เรือแมรี่ เรือแมรี่มันจะเป็นเรือรบ ไม่ใช่ Going Queen Mary นะ หมายรู้สึกว่าทั้งสองลำนี่จะอยากออกไปผจญภัยด้วยกันนะครับ โอเค ตรงเส้นข้างบนนี้มันคืออะไร ไม่แน่ใจ อ๋อ เป็นเหมือนเป็นเขตแดน เรายังไปไม่ได้นะครับ ตอนนี้เขาให้เราหาเรือโจรสลัดใช่ไหม โอเค เดี๋ยวหาหาไงเนี่ย เฮ้ตอนนี้มาเก็บของก่อนแล้วกัน แมรี่มานี่ ลำเล็กนี่มีหน้าที่เก็บของอย่างเดียว แมรี่จริงก็เก็บได้นะ ตอนนี้นะครับมีเรือโจรสลัดเข้ามาโจมตี เข้ามาโจมตีเขตแดนของเรา นี่ไง สองลำ เราต้องจัดการพวกมัน อยู่ไหนอยู่ไหน เล่นมันเลย ลุย แมรี่จัดการมัน โอ้แย่แล้วมันลุมมันลุม ช่วยกันช่วยกัน เออเรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง ลำนี้ลำหนึ่ง จัดการมันซะ เรียบร้อยนะครับจัดการได้แล้ว เก็บของสิครับรออะไร <laughs> แม่เหมือนต้องคอยปกป้องอาณาเขตของเราด้วยนะ
Thank you, Captain.
ตรงนี้จะมีการแจ้งแจ้งเตือนบอกด้วยนะครับสำหรับการต่อสู้นะ จัดการเรียบร้อยแล้วนี่ ไปเอาเรือกลับไป ซ่อมซ่อมที่ฐานเราดีกว่า ก็มืดพอดีนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็กลับมา สร้างเมืองแล้วก็พัฒนาเมืองต่อไปได้เรื่อยๆนะอ่ะก็สำหรับเกมนี้เดี๋ยวเรารีวิวไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับประมาณนี้ใครที่สนใจเนี่ยสามารถดาวน์โหลดมาลองเล่นก่อนได้นะครับใน Steam เนอะแต่ว่าถ้าใครจะซื้อเนี่ยก็ดูเรื่องราคานิดนึงเพราะว่าช่วงแรกก็จะ ราคาแรงนิดหน่อยนะครับ รู้สึกจะประมาณ สี่ร้อยกว่าบาทเนอะ อ่ะแต่ว่าถ้าเกิดคนที่ชอบเนี่ยมันก็ถือว่าไม่แพงนะเกมแนวนี้นะครับสเกลเกมมันค่อนข้างใหญ่เหมือนกันอ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ละกันหากใครที่ชอบนะครับรบกวนช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ไปก่อนเลยครับสวัสดีครับ